I'd never seen a market like this. You could buy almost anything. But Bourbon owed money to the Hansa sentries and was anxious to leave.
Holster your weapons at once! Who are you? Come into the light!
เออ เดี๋ยวอยู่ใจเย็นดิโถเอ้ย
I'll be damned! Bourbon! Hey guys, we'd better search these two.
เอ้า ไอชื่อมอมอนเหรอ โปรมอน
So,
เอ้ยชื่ออ่านยากเว้ย
you old drunk. What are you carrying this time around?
ทำไมผู้ ชอบเล่นลิ้นเนี่ยแบบพูดแบบ
Who's the boy?
Look here, boss. I'm sure we
พูดเล่นลิ้นเนี่ย เดี๋ยวคุยกันไปนะเดี๋ยวขอเดินหาของก่อน พี่มีเหรอ
Go and chat a little.
ไม่มีเลยเหรอไม่มีซ่อนเลยเหรอ
Huh?
เอ๊ะ กะจะเก็บของสักหน่อยเดี๋ยวเก็บอันนี้แล้วกันเทค เก็บ เอา
Stand still, I'm talking to you!
ทำไมอะไปด้วยดิ ขอไปด้วยไม่ได้เหรอ เฮ้ย อย่าทิ้งกูไว้ตรงนี้ ทิ้ง เอา
Okay, these two may pass. Welcome to the market.
นั่นแหละ ให้เข้าไปได้จบ
Let's cool our asses. Or would you like to enjoy their company a little more?
จริงเปล่า
Hey, watch your tone.
ไปดิไปดินำไป นำไป หุยตรงนี้มีคนนอนกันเต็มเลย
Burnt out train, right in the middle of that tunnel.
วิ่งได้ โอ้โห
If they let us shovel shit for the rest of our days.
อ้าวทำไมอ่ะเขานอนเขาเดินหน่อยไม่ได้เหรอ เดินสำรวจอยากเดินสำรวจเอ้ย ไอ้หนูทำอะไรอ่ะ เฮ้ยใจเย็นที่นี่มีอะไรให้สำรวจเยอะแยะเลยวู้ฮู้
If anyone reads...
แม่งเหมือนเมืองหลวงเลยแบบโคตรเท่เลยเอ้ยทำอะไรกันอะ
For me, I tell you.
เอาไปด้วยได้ปะเอาไปดูหน่อยได้ปะโอ้ไม่ได้เว้ย นี่อะไรอะ สวัสดีพี่ โห น้าถือปืนโคตรเท่เลยโหลทำอะไรกันอยู่อะ อะไรไม่ได้เลยเว้ย เอ้ยเข้าไปหน่อยได้ปะ
The boss is busy. Come back later.
โอเค เรามาไม่ได้ตอนนี้
Just me and this boy.
What's the occasion?
โอ้
Drivers?
ตรงนี้คงเป็นบาร์ใช่นะ
Come on! Think something up!
Can't help you. The Hansa people were here too.
คุยอะไรกันอะ พี่ชาย5 บาทไม่เอา
I pay
กูคงต้องดื่มไปนะอ่ะ5 บาท ขอชาหน่อยพี่ พี่ อ๋อ โอ้เขาต้องชิมก่อนด้วยเหรอ ได้เลยจัดให้ ว่าแต่ทำไมพี่ต้องชิมก่อนนะกินจากปากอ้าวเฮ้ย เฮ้ยพี่ โอ้ อ๋อชิบหายแล้วเอา20 ดีกรีกูกิน เมา โอ้โหเงิน ขโมยรู้เหลือเกินโอ้ เมา ว้าวอุ้ยอะไรอะเก็บมัวหมดแล้วโอ้หายหมด ไอ้น้องทำอะไรอะเอ้ยไม่มีอะไร มีอะไรดูอะไรเขาดูอะไรทำอะไรกันอะโอ้ผมเป็นปลาดอกเขากูนี่อะไรอะตอนทำอะไรอะ
My cousin said if kids go too far.
หมูไอ้ยาหัวหมูโอ้โหหมูมีรถด้วยตรงนี้อะไรอะ โอ้โหขายของนี่เอง
A few moments later.
อะไรอะตรงเนี้ย อุ๊ย อุ๊ยอะไรอะเอ้า เราทำอะไรลงไป อุ๊ยอ๋อลองปืนสินะ ขอลองหน่อยแล้วกัน โว้ว โอ้โหยัดแม่โคตรเก่งเลยวะกู เชี่ย ได้เงินไปเท่าไหร่วะเนี่ย ปั๊มก่อนปั๊มก่อน โอ้โห40 กว่าบาทแจ๋วเลย restart กูจะรีทำไมไม่รีกูจะเล่นเจแล้ว โคตรเก่งเลยว่ะเรา ตรงนี้ไปไหนไม่ได้โอ้โห โอเคสวัสดีครับพี่ ตอนแรกกระสุนหน่อยครับพอดีมีกระสุนเยอะเลยอ่ะ
The stars on the top of the towers are mesmerizing.
นี่ครับ ขายให้หมด มาดิชัยครับ
And where's your ammo? Mine's here.
มี2 นัดมี
And where's your ammo? Mine's here.
8 นัดอีกเหรอ เอาสัก2 ชุดโอเค ขอบคุณครับพี่ชาย ว่าแต่คุยเราต้องไปไหนต่อ
That's why the stalkers never go to the great.
คุยเราให้ไปทางโน้น ต้องวิ่งไปหาพี่ม่อนป่าวะ ได้จนพุนเลยเพื่อน ที่นี่โคตรแจ๋ว
Say the enemy.
โอเค
Well, I made an arrangement with the guy here.
ที่นี่โคตรแจ๋วเลย
He's a greedy asshole, but
เพื่อนแบบโอ้โหมีอะไรให้ เล่นเยอะเลย
can't do anything
แต่จะได้ตังค์แล้วก็แต่งปืนมาด้วยพร้อม
that. Great.
แล้ว
Let's go then. I think you already know the way.
เราจะไปลุยกัน ต่อปะ ก็พร้อมอยู่นะ คือไม่รู้ว่า จะไปทำไมแต่ก็อยากอยู่ที่นี้แม่งดู มันดูสิวิไลดีอะเพื่อนแต่ก็ช่างไปแต่ก็ไป
Take my spare filter. We need to get up to the surface.
ได้ดิเอามาดิ เราต้องมีฟิลเตอร์มากกว่านี้ใช่ไหมพอ18 นาทีพออยู่แล้วโถู เข้าไปเลยเข้าไปเลยเออสวัสดีพี่ชาย
Bourbon?
บรบุน
You don't know.
โอ้โห
Cough up and get out.
เอ้ยเอาไล่กันทำไม
I've already paid Mike.
ใจเย็นอย่าสู้อย่าต่อยกันทำไมเรา
You didn't pay me.
ค่อยๆคุยกัน
But if you don't want to go through...
อะไรก็แล้วแต่เรื่องของพวกพี่อะแต่ ทำไมพวกเองแต่งตัวกันเหมือน โจร แต่งตัวเหมือนโจรแล้วเพื่อน อยากเอากระบอกนี้ไปอะได้ปะกระบอกนี้น่าเล่นกว่ากระบอกปืนกลเราอีกอะ ขอกระบอกนี้ได้ไหมเพื่อน อ้าว cover มี เดี๋ยว cover ให้เดี๋ยวขึ้นปืน cover เลยเอาปะ ผม cover เก่งนะ ช่วยหลบไปหน่อยได้ไหม เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยปืนเอ้ยหลบหลบหลบอย่าเกะกะกู เออนั่นแหละ ปืนเอ้า เก็บไม่ได้ อะไรอะ ชิบหายแล้วเราต้องขึ้นข้างบน
Spasiba. We need to move our asses.
โอเค โชคดีนะทุกคนเอาขึ้นข้างบนก่อนนะ
Move it, kid.
ตามมาไอ้หนู รับทราบครับพี่เบอร์มุนด์
When we emerged into the ruins of Moscow, I felt both fear and sorrow. But after a life underground, I also saw strange beauty in the dark skies and frozen landscape. So that's the dead city, grunted Bourbon. Welcome home, Artyom.
ขอต้อนรับกลับบ้านไอ้มะยม
Be really careful now.
ใส่เราใส่ วันนี้ไม่สเตลอย่าลืม
And here we meet a happy citizen.
บาร์มัน รอพี่แป๊บรอผมแป๊บพี่ผมขอฟาร์มก่อน
Almost every day.
เมื่อกี้ไปแต่งปืนเยอะก็เลยไม่ค่อยเอ้ยตัวอะไรอ่ะเอ้ยตัวอะไรอ่ะ
For scrap. Sometimes you find
จริงๆได้ด้วย โอ้ตัง2 บาท
Search the room carefully. You might find
แล้วกูจะยิงทิ้งทำไมวะเปิดกระสุนไหมเนี่ย ไม่มี
surface.
แล้วแต่พี่อะพี่บอลลูน
Just take a careful look around and we'll have no problems with
อุ้ยหยิบปืนได้ไหม
filters and ammunition.
อยากขโมยปืนพี่โบมอนมากเลย พี่มอน
What have we got here? Ah, a filter.
หาอะไรหาของกันอยู่อะพี่ โอเคพี่หาไปแล้วผมก็จะได้หาบ้างพี่หาผมหาโอเคป่ะพี่ อุ้ยเชี่ยเฮีย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหหน้าแดง แม่งมีกับดักด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหแสบ เวเลย เก็บเลยกู ว้าเชี่ย ตกใจหมดไอ้เวเลย อุ้ยกระสุนธนู ลูกธนู บอกว่ารอแป๊บนะ แม่งเอ้ยตกใจหมด เชดากเชดาก เฮ้ย อะไรอ่ะ เอากูจะถอดหน้ากากทำไม เปลี่ยนฟิลเตอร์เปลี่ยนฟิลเตอร์โอ้โหขึ้นมาไม่เจออะไรเลย แถมเจ็บตัวอีกต่างหากกู ขึ้นมาทำไมเนี่ย เว้ยเด้ย เฮ้ยไม่มีอะไรจริงอ่ะ โอ้โหนี่โลกภายนอกเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วไม่มีอะไรจริงอะเนี่ย โอ้โหกูขึ้นมาเจ็บตัวฟรีไม่พอไม่มีของให้กูด้วย ลงอะไรวะโอ้ย โอ้โหไม่มีจริง โอ้โหเซ็งเลย
Ready? Let's go.
แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้ที่ฟิลเตอร์มันก็จะหมดไวเกิน
We've got to reach the air shaft, which we'll use to get to Dry Station. Then we go our separate ways and you'll get my AK like I...
เชี่ยยาหมด <laughs> ยาหมดละกู เสียงอะไรอะ ตัวอะไรเห่าอะ เฮ้ยอะไรบินอะ
Hey, Eden, if we meet the beast in the open, crawl into the nearest crevice.
ไหน
Some people call these demons, I call them bitches.
พร้อมแล้วอยู่ไหนอะ
So that's the dead city. Welcome home, Artyom.
Welcome home ครับ Welcome home มันเหมือน home กูตรงไหนวะเนี่ย ไปตรงนี้ไปได้ ขอสำรวจแป๊บนะ นี่บอมอน เฮ้ยตรงนี้ไปได้ มีของแน่นอน มีกับดักไหม ต้องถามก่อนว่ามีกับ เฮ้ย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  ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว หมดปะหมดปะ หมดไหมหมดไหม ไว้ไอ้เหี้ยพวกนี้ไม่หมดแน่นอนรีบก่อน ต้องรีบแล้ว ไม่หมด ไม่หมดไม่หมดรีบฟาร์มรีบฟาร์มเอ้ยเจอ แจ๋ว โอ้ยเชี่ย ตีนัด reload เลย รีบฟาร์มรีบไปรีบฟาร์มรีบไป ให้ไวเลยเพื่อน ไม่มีอะไรเพิ่มมะ ในลิฟต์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 ไม่มีในลิฟต์พังชั้นสองชั้นสองไปเลยชั้นสองต่อ โอ้ไม่ได้แล้วต้องรีบแล้วเฮ้ยตายไปเลยตายไปเลยมีของเปล่า โอเคไม่มีไปต่อไปต่อ ฟิลเตอร์แบงก็มีเฮ้ยอะไรอะ ใกล้แล้วใกล้ได้เวลาแล้วเย้ย อย่าหายใจ อย่าหายใจงั้นเปลี่ยนฟิลเตอร์ให้ฟิลเตอร์เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วไปแล้วโอเค save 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 อะไร อ๋อเกม save โอเค โอเคเกม save โอเค life ชีวิตชีวิตเอ้ยอะไร save ชีวิตเหรอ เฮ้ยเสียงใครอะ save life ชีวิตใครอะเพื่อน จะเสียงใครก่อน เฮ้ย What the fuck man ตัวอะไร หรือว่าไอ้นั่นมันคือไอ้พวก The Dark One วะ แต่มัน อุ้ยยาฟิลเตอร์ยา2ฟิลเตอร์อุ้ยแจ๋วเลย นี่เสียงกระพือปีกอะ มีอะไรนะ มีอะไรจะไปนะ ไปลงทางนี้แหละลงได้ อุ้ยเชี่ย มันจะมองเห็นกูไหมเนี่ย โอ้ย ฮึบ เฮ้ยชุบ โอ้โอ้จุ่มน้ำโอ้จุ่มน้ำ เมื่อกี้จมน้ำ มองมันอยู่ไหนอะ stealth ไปดีกว่า โอ้เฮ้ย หลับเว้ย เฮ้ยตัวนี้ เอ้า แม่งก้มหลบกูอีก มีด sniper เก็บมีดกูคืนมา มีเหลืออะไรโอ้โหเหลืออันเดียว อุตส่าห์ซื้อมาหมดไปอีกแล้ว หลังรถมีอะไรไหม หลังรถไม่มี ไปไหนไม่ได้เหรอวะเนี่ย เปิดประตู เฮ้ยเชี่ย อย่าอย่า อย่า อย่าแดกกูไอ้เวรเอ้ย ไอหมาหน้าปลาดุก แม่งอันตรายชิบหายเลย เช็ดเลือดเช็ดเลือดเดี๋ยวจะขอต่อไปจะเช็ดเลือด ปิดปิดปิดเฮ้ยฟิลเตอร์แจ๋ว ได้ปุ๊บเพิ่มปั๊บอ่ะใส่เลย โอ้แจ๋ว อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ปืน ลูกโม่ว่ะเฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่อยากเล่นปืนพกเรามีของพร้อมแล้ว เรามีของที่มากกว่าปืนพกแล้วเอากระสุนมา เอากระสุนไปขาย โอเค แม่งต้องเดินระวังทุกฝีก้าวเลย น่ากลัวจริงๆ เรามาถูกทางไหมวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห ดีแล้วที่มา ฟิลเตอร์ก็ยังไม่หมดดิ ฟิลเตอร์แดงๆคือหมายความว่าไงฟิลเตอร์เต็มเหรอครับ ว่าใช่ โอ้ Check in he can stop ให้เรา stop อะไรอ่ะ เฮ้ยข้างในไปไหนได้ อุ้ยมีไฟจุดอยู่ อุ้ยกระสุนลูกซอง ไฟโหมีคน ต้องมีคนมาอยู่แถวนี้ได้ไม่นานแน่นอนไม่งั้นไฟไม่ติดอยู่แน่นอน แต่ประเด็นคือเรา อยู่ไหน แล้วพี่ม่อนอยู่ไหน โอเค quest ไปทางนู้น อ๋อแสบตาว้าว ว้าว ว้าว เชี่ย ฮะ
Hello, motherfucker.
เอ้ย ไอ้พวก The Dark One มันแอบดูเราอยู่แน่เลย ไม่อยากเปลืองกระสุนไกลพวกนี้เลยวะ ลง ค่อยๆไป โอ้ มีคนมาแตกอยู่ตรงนี้ไว้เฮ้ย น่าสงสารจริงพี่ โอเคฟิลเตอร์ใกล้หมดละ โอเคถ้านาฬิกาเตือนค่อยใช้แล้วกันนะฟิลเตอร์ ได้อย่างนี้จะได้ไม่เปลือง เปิดประตู ประตูเปิดอยู่ไม่ได้เปิดประตู เสียงอะไรอะ ปีดปีดปีดด้วยอ๋อ เสียงปีดปีดด้วย อันนี้ผมเดินนอกลู่นอกทางมาหรือเปล่าหรือยังไง ทำไมรู้สึกว่าเหมือนเดินเข้าหา quest เลย ใช่ไหม quest อยู่ข้างหลัง เชี่ยไม่มีตัวนี้อยู่ ไอหมาปีศาจ โอเค นี้ล่ะ เฮ้ย มาเลยกูไม่ลูกซองยัดหน้าให้มึงอยู่แล้วเข้ามาทำไมล่ะไอ้หมาเวนโอ้ยเชี่ยเอา อยู่ข้างนอกก็ดีอยู่แล้วพวกมึงอะไม่ต้องเข้ามา แม่งร้องกันใหญ่แล้วรีบแล้วกู โอ้ยไหนวะเอา เชี่ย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  โอ้โหแม่งอะไรไล่ตบเลยโว้ยโอ้ยเจ็บโว้ย มาเลยมาเลยปั๊มใกล้ๆนี่แหละมามีอีกปะ ไม่หมดใช่ไหมไม่หมดไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องน้องไม่จบใช่ไหมเอาไปอีกนัดแถมให้กระจายไอ้เวน อ่ะโอ้ยเกมกระตุก มาเลยวัยรุ่นไม่จบไม่จบไม่อีก เข้ามาหมดไหม เงียบนะ โอเคเงียบ ไปต่อ เควสไปทางนู้นเราต้องออกตรงนี้ไป ถ้าไอ้พวกนี้มันโดดเข้ามาได้เราก็ต้องออกไปได้ดิเอ๊ใช่ ไม่ลงน้ำ ยังไงก็แล้วแหละไม่ลงน้ำ กูจะถอดหน้ากากทำไมเนี่ย ใส่ไว้ดิ เอ๊เหมือนต้องโดดไปหน้า แต่จะโดดยังไง โดดตรงนี้ไปเหรอ เอาลองดู เฮ้ยจะจมอีกแล้ว กูจมน้ำกูจมน้ำ จมน้ำอีกแล้ว จมน้ำมีรังสีด้วย โอเคเดินตาม quest เดินตาม quest quest ให้ไปทางนู้น quest ให้ไปทางนู้น ปึ๊บโอเคขึ้น บางทีการนอกลู่นอกทางมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ เพราะฉะนั้น อย่านอกลู่นอกทางเราไม่จำเป็น โอ้โหเฮ้ย อันนี้เรามาถูกทางไหมวะเนี่ย quest อยู่ไหนวะ ลั่นไปก่อนเลย2 นัดเอา แถมให้ มาดิโอ้ย โอ้ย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  ตกมาไอ้เวน ล่วงไปซะมึงอะ โอ้โหใช้ยาโคตรคุ้มเลยกู ขอกระสุนหน่อยพี่ขอบคุณครับ quest ไปทางนู้นโอเค ทางนี้ไปได้ปะ ทางนี้ไม่น่านะ อะไรเนี่ยเฮ้ยตัวอะไร รังเสียงรังสีแรงมากเลยแตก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 ตลอดเวลาเลย โอ้แจ๋ว ได้เงินด้วยได้กระสุนด้วย ทางนี้ปะ เดี๋ยวนะ โอเค quest อยู่ข้างหลังเรา เอ๊ะทางนี้ไปได้เลย ลุงงี้กูเดินตาม โอ้ยกระสุนตัดก่อนเลย กับดัก กับดักแล้วตัดก่อนเลย โอ้อันตรายเนี่ย ดักเต็มเลย เฉียบไปเจอ ไม่เจอเว้ย ฟิลเตอร์อะไรอ่ะ โอเคได้ละ ตอนนาฬิกาดังค่อยกด กับดักไหม ไม่มี อู้ เปลี่ยนฟิลเตอร์ใหม่เลย บันทึกด้วย บันทึกของใครไม่รู้ แต่เรามาเจอ ก็น่าจะเป็นของคนที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนแหละ นี่เดินมามั่วมาเจอ quest หรือเปล่ามาเจอจุดภารกิจหรือเปล่า เดินไม่ได้โอเคไป โอ้น่าจะทางนี้แหละโอ้เชี่ย มีกับดักทุกฝีก้าวเลยเว้ยอ๋อ ค่อยๆลงละ ไม่รีบ ค่อยๆเดินแบบไม่รีบโอเคผมว่าน่าจะมาถูกกันแหละ ปึ๊บโอเคได้ฟิลเตอร์ ข้างล่างล่ะ ข้างล่างไม่มี ฮึบฮึบฮึบ แม่งอันตรายชิบหายเลยไอ้มอร์มอนไปไหนวะเฮ้ยโอ้โหกำลัง ซอยจุกันอร่อยนะไอ้พวกนี้ โอเค มอร์มอนคงไปทางเขาทางของเขาแล้วเราก็ไปทางของเรา หรือเปล่านะหรือเราออกนอกลู่นอกทางเกินไปวะ ตรงนี้ได้เป็นทางไปต่อแต่ทางนั้นน่าจะไปได้ อุ้ยโอ้เดี๋ยวนะทางของคนชอบสำรวจ ได้เงิน2 บาท โอเค เดี๋ยวทางนั้นนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเฮ้ยรูไปไหนอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบดีแล้วหยุดก่อน โอเค มาก็เท่านั้นไม่เจออะไร เหมือนน้ำจะมีรังสีนะรังสีแรงมากเลย แม่งมีเสียงรังสีแต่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 ตลอดเลย ตามซากนี่โอ้โหมีแต่ของดี โอเค quest ไปทางนู้น เป็นฟิลเตอร์ ในการดังละ ตั้งนาฬิกาใหม่เรียบร้อย อ๋อเนี่ยพี่มอน
Ah!
สวัสดี
You scared the shit out of me!
ตกใจอะไรเราก็มาด้วยกันนะไม่ได้มาด้วยกันหรอกแค่ผม ตามหลังอ่ะ
Thought you were a goner.
นี่เขาเป็นไรอ่ะ โดยหมดแล้วอ่ะ
Almost there. Just one courtyard left.
เหมือนเขาจะมีฟิลเตอร์นะแต่ไม่เป็นไรเราเต็มแล้ว โอ้ยเอา โอเคผมจะติดตามพี่ไปพี่ม่อน ผมจะไม่แยกกับพี่แล้ว ถึงทางไหนมันจะล่อลวงก็เถอะเอ้ยน่าไปไว้ทางนี้ ทางนู้นก็น่าไปนะพี่ม่อนขอไปทางนู้นก่อนนะมามีอะไรป่ะ พี่ม่อนโอ้ยว่าแล้วต้องมาเป็นไงล่ะพี่ม่อน พี่ มันลงมาไหม มันจะลงมาไหม ชิบหายแล้วพี่ม่อนกูไปแล้วอ๋อพี่ม่อนกูอยู่นี่
Let's get moving along.
โอเคพี่ม่อนพี่ม่อนทางนี้ก็นะ
Shit! Can you hear that?
ได้ยินอยู่พี่
Let's fall back a bit.
มันอยู่นู่นครับพี่ fall back อะไรล่ะไม่ fall แล้วพี่ไฟอย่างเดียวอุ้ยเชี่ย
You take
เอามึงกระโดดมันกระโดดกัดหัวพี่แล้วพี่ม่อน หนึ่งนัดเอากูยิงจริงด้วยเอา reload พี่มึงขำอะไรเนี่ย ยิงก่อน โอ้ยก็ เอาบอกนี้ไปใช้ก่อนแล้วกันกระสุนเยอะ อุ้ยเชี่ยไปกระโดดกัดกู พี่คุ้มกันได้แป๊บนึง มา หลบหน่อยพี่อย่าหัวบัง ยิงยอดยอดยิงยอดยอด ข้างๆก็มาเว้ย พี่เอาตัวชิดกำแพงนี่มองไม่เห็นเว้ย ตาย มันยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ย มาเฮ้ย มาพร้อมกับตัวใหญ่พี่บอลยังไงเนี่ยเฮ้ยพี่ เดี๋ยวกูเบรฟิลเตอร์อยู่เว้ย มันมาพร้อมกับตัวใหญ่เฮ้ย เร็วโอ้ยแม่โฉบโอ้ยแม่โฉบกูแม่โฉบกู ว้า เฮ้ยเอาหน้าสไลด์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บหายเลย โอ้ยเวยเลย ตบ เร็วพี่ขึ้นมา เย้ย โอ้ยเชี่ยอะไรวะ